ขอเรียนเชิญคุณธัญลักษณ์ฐานุพิชิตศักดิ์แล้วก็คุณนิติพงษ์ฐานุพิชิตศักดิ์หรือว่าน้องเจมส์ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับเชิญครับ คุณแม่ธัญลักษณ์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าสั้นๆนะครับคุณแม่ธัญลักษณ์นี้เป็นผู้มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้เป็นคนที่มีผิวหน้าลอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอาการตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงรุนแรงแค่ไหนครับ
รุนแรงก็ขนาดที่ว่าถ้าโดนลม โดนแดดอย่างเงี้ยหรือจะโดนเส้นผมอย่างเงี้ย น่าจะเป็นผื่นแล้วก็จากนั้นมาก็จะเป็นผดเล็กๆแล้วก็ลอก เขาก็จะเรียกที่บริษัทก็เขาจะรู้จักในนามว่าดักแด้อย่างเงี้ยคือน่าจะลอกค่ะ
ผิวหน้าลอก
เป็น ใช่
สาเหตุคือแพ้เป็นภูมิแพ้ ทราบมาก่อนไหมครับว่าเป็นอะไร
คือไปหาหมอเนี่ยหมอจะบอกว่า แพ้อาหารแต่บางที่ก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้เราก็เลยไม่รู้คือไปคลินิกเนี่ยหลายคลินิกมาก แต่จะเริ่มรักษาจริงๆก็ประมาณปี35
ครับ
ถึง จนมารู้จักบิมตัวเนี้ยเราก็จากนั้นเราก็ไม่ใช้ยา
ก่อนนั้นเป็นมานานแค่ไหนครับ
ก็ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
เป็น10 กว่าปีเลย
ใช่
คือไม่ว่าหน้าร้อนหน้าหนาวอาบน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรก็ตามก็ลอก
ใช่เป็น
โดนลมก็ลอก
ใช่เพราะว่าปกติไปทำงานเนี่ยคือแฟนจะไปส่งก็นั่งมอไซค์ก็จะโดนลมแล้วก็นั่งรถเมล์
ครับ
ก็ไปหาหมอก็จะถามหมอประจำว่า เป็นอาการตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรหมอก็จะบอกว่าเป็นภูมิแพ้ แล้วเราก็บอกว่าโอกาสที่จะหายมีไหมหมอก็บอกว่า ชาตินี้คุณต้องกินยาตลอดชีวิต
โอ้โห
ก็คือไม่หายอาการนี้ไม่หายเราก็เลยบอกว่ามีวิธีแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอาเงี้ย
อืม
เอายาไปทา
ใช้ทายา
ยา ทาบริเวณที่ว่า
ที่มันลอก
ใช่ใช่
แล้วอาการ
ก็จะทุเลา
ลอก คันไหมฮะ
คันค่ะ
แสบ
แสบแสบแล้วก็เป็นผดเล็กๆมันจะเป็น
เป็นผื่นขึ้น
ผื่นขึ้นหนาแดงแดงทั้งหน้าเลย
อืม อันนี้เป็นอาการปกติของคนเป็นภูมิแพ้ป่ะครับอาจารย์ครับ
ค่ะเท่าที่ฟังเนี่ยน่าจะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ
ครับ
ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียก atopic dermatitis นะคะซึ่งอันเนี้ย มันอาจจะไม่ได้เกิดจาก กรรมพันธุ์นะคะเพราะว่าเราอาจจะมาเจอไอ้สิ่งมลภาวะ ตอนหลังแล้วก็เกิด
ครับ
ระบบภูมิคุ้มกัน ผิดไปจากปกติ
อือหือ
และอันนี้ก็เลยตอบสนองค่อนข้างไวนะคะก็จะเกิดภูมิแพ้แบบที่ว่าเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการที่ว่าก็คือเป็นโดยธรรมชาติ
ไม่ใช่โดยธรรมชาติค่ะเกิดเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันผิดไปจากปกติ คือทุกวันนี้ถ้าสมมุติว่าระบบภูมิคุ้มกันเราดีเราก็จะไม่เป็นอะไรใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับ
แต่เนื่องจากมลภาวะขณะนี้มลพิษมันเยอะ
อือฮึ
นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเสียไป
ครับแล้วทำไมไปขึ้นแต่ที่หน้าอย่างเดียวอะครับ
นะ อาจจะ มันก็ไม่จำเป็นว่าที่หน้าอย่างเดียวนะคะจริงๆมันน่าจะเกิดขึ้นทั้งตัวซึ่ง
ครับ มีไหมครับคุณธัญลักษณ์ที่อื่น
หรือว่ามีที่หน้าอย่างเดียว
แต่ที่จะเป็นก็จะเป็นที่หน้าแต่ผิวเนี่ยจะแห้ง
จะแห้งค่ะ
อ๋อผิวจะแห้ง
ก็คือว่าหน้ามันอาจจะเกิดเยอะกว่าในบริเวณอื่นนะคะ
ครับ ครับเพราะว่าผิวหนังจะบอบบางกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะคือจริงๆหน้าก็ไม่ได้บอบบางกว่าส่วนอื่นนะคะเพียงแต่ว่า
บางฮะอาจารย์ผมฮะบางฮะ แหมอาจารย์วกเข้าเรื่องนี้ไม่ได้เลยฮะต้องขออนุญาตขัดจังหวะเลยฮะ
แต่เพียงแต่ว่าหน้าเราเนี่ยจะโดนมลภาวะเยอะกว่าบริเวณอื่นไงคะบริเวณอื่นมีเสื้อผ้าปิดอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นส่วนสัมผัส ครับครับ ตอนนั้นก็อาศัยคุณหมอทายา
ใช่ก็เปลี่ยนคลินิกก็คือแต่ก่อนพักอยู่แถววงเวียนใหญ่ก็จะเห็นคลินิกตรงไหนที่ว่ารักษาเกี่ยวกับผิวหนังนะคะก็จะไปทุกที่ก็คำถามแรกก็จะถามว่าโอกาสหายมีไหม
ครับ
หมอก็จะให้คำตอบว่าไม่หายคุณจะต้องรักษาตลอดชีวิต
อืม เดี๋ยวลองยาอะไรมาบ้างแพทย์ปัจจุบันก็คือให้ยาทา
ยาทานแล้วก็ยาทา
มีรับประทานกับทา
ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเขาบอกว่าใช้ตัวเดิมไม่ได้ถ้าคุณใช้ตัวเดิมทาไปเรื่อยๆก็หน้าคุณจะดำคล้ำขึ้นเขาบอกเงี้ย
เป็นอย่างนั้นจริงไหมครับอาจารย์ครับ
โดยปกติถ้าเป็นผื่นแพ้ผิวหนังเนี่ยยาทาจะเป็นสเตียรอยด์นะคะ
ครับ
ซึ่งสเตียรอยด์เนี่ยทาเยอะๆไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้หน้าบางลงผิวเราจะบาง
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่หน้าจะคล้ำก็มีฝ้าจะขึ้น
อ๋อฮะ
แล้วก็หน้าคล้ำไปสเตียรอยด์นี่โดยปกติเราจะไม่ให้ทาบริเวณบนใบหน้านะคะ
ไม่ให้ใช้ประจำด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าใช้ก็คือ ส่วนใหญ่ก็คืออาการรุนแรงเขาถึงจะให้ใช้นะคะ
ครับ แล้วมารู้จักกับบิม
ก็มีเพื่อนแนะนำมาให้รู้จักพอดี มาตรงเนี้ยก็คือเพื่อนแนะนำบอกว่าลองไปทานดู
ครับ
เพื่อร่างกายเราจะได้ปรับภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ลองไปทานดูคือตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะ
นั่นน่ะสิผมก็ว่าไม่น่าเชื่อหรอก
เพราะว่า เพราะเป็นมานานเหลือเกินก็10
เออ
กว่าปีคือทานยาพบหมอที่ไหนก็บอกว่า
ใช่
ไม่หาย ไปถามที่หมอที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกอย่างเงี้ยหมอก็บอกว่ายังไงคุณก็ไม่หายไง
ครับ
เราก็ต้องพึ่งยาตลอดเราคิดไว้ตรงนี้
โดยปกติโรคภูมิแพ้เนี่ยมักจะไม่หาย
ครับ
ถ้าเป็นก็จะเป็นตลอดไปเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันของเรามันยังไม่ได้ถูกปรับสมดุลถูกไหมคะ
อื ม
คือระบบภูมิคุ้มกันยังเพี้ยนอยู่ยังผิดไปจากปกติแก้ไม่ถูกที่คือที่รักษานี่รักษาปลายเหตุ
คือแก้ไม่ถูก ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ครับ
มีอาการอะไรเกิดขึ้นก็รักษาอันนั้นนะคะแต่บิมนี่เข้าไปปรับสภาพสมดุลใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ถ้าระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะสมดุลมันก็เป็นปกติขึ้นมาได้
ครับเอาละแล้วได้ทดลองบิมอยู่นานแค่ไหนครับ
ก็ประมาณเดือนมิถุนาก็คือครอบครัวทั้งครอบครัวก็จะมีเรื่องสุขภาพค่ะแฟนจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ครับ
ก็คือเขาเป็นอาการหนักมากจนถึงขั้นขึ้นตา
โอ้โห
เพราะว่าคือตัวเองไม่รู้ว่าไทรอยด์เป็นพิษเป็นยังไงเพราะสังเกตตอนแรกแฟนเนี่ยจะผอม ผอมแล้วหนังเนี่ยจะติดกับกระดูกเลยนะ
หนังติดกระดูก
ใช่แล้วก็ผิวแห้ง แล้วตาก็จะโปนออกเงี้ย แล้วเขานั่งเล่นคอมเล่นเกมกับลูกนะคะ
ครับ
เขาก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมน้ำตาเขาไหลอยู่ตลอดเวลาไอ้เราก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าเขา
เกมไม่สนุกไงฮะ
<laughs>
แพ้ตลอดเลยเล่นเกมร้องไห้
น่าจะอย่างนั้นเขาก็เลยเอ๊ะทำไมน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลาเราก็บอกเอ๊ะคือเราตกใจตรงที่ว่าผอมเนี่ยคิดถึงอาการเดียว คิดว่าก็เป็นอย่างเดียวไงเราก็เลยบอกว่า
คือคิดว่าเป็นอะไรฮะ บอกไปเลย
เป็นเอดส์ <laughs>
เอ อ เนี่ยไอ้ฉันไม่แน่ใจเนี่ยไอ้ตานี่เนี่ยผอมจังเลย
เพ ราะ เอ๊ะทำไมผอมมากอย่างเงี้ยก็เลยถามไปตรวจเถอะเขาก็ถามว่าจะไปตรวจทำไมอ้าวก็ผอมมากอย่างเงี้ย
อืม
คือนั่งไปนั่งมาเสร็จก็เลยถามเพื่อนว่าเอ๊ะอาการไทรอยด์เป็นยังไงเพื่อนเขาบอกว่าเนี่ยเราเป็นรู้สึกว่าผมจะร่วงแล้วก็ผอม
ครับ
ผิวจะคล้ำแล้วก็ ผอมคือหนังจะติดกระดูกตาโปนอย่างเงี้ย
ผมว่าอาการสามีหนักกว่าภรรยาอีกนะฮะ
หนักหนักหนักมาก
หนักหนักกว่านะฮะ
จนแบบคือบังคับให้เข้าไปเรามารู้ เดือนกรกฎา ปี52
ครับ
คือให้เข้าไปกรกฎาสิงหาก็ยังไม่ไป จนคะยั้นคะยอบอกทำไมไม่ไปก็บอกไม่กล้าไปก็เลยบอกเอาเงี้ยเดี๋ยวพาไปก็ไปตรวจก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งหมอบอกว่าเช็คเลือด
ครับ
สุดท้ายผลออกมาบอกว่าไทรอยด์เป็นพิษ
ไทรอยด์เป็นพิษอาการของคุณพี่ดีขึ้นไหมครับเดี๋ยวผมจะถามเผื่อสามีด้วยฮะ
<laughs> ถ้าตอนนี้ก็คือผมอะไรเงี้ยถ้าโดนก็ไม่คันก็ไม่ได้ใช้ยาทาแล้ว
ครับ อืมหยุดยา
ก็หยุดยาที่
สเตียรอยด์ตัวนั้น
ใช่
ครับ
ก็ใช้ก็บีมทุกวัน
อือหือ
ของสามีทุกวันเนี้ยคือร่างกายเขากลับมาปกติก็สังเกตจากที่ว่าหนึ่งไม่ผอมเหมือนแต่ก่อนน้ำหนักเขาขึ้นแล้ว
น่ามีน้ำหนักขึ้น
แล้วตาเขาก็โอเคแล้วก็เวลานั่งเล่นคอมเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยก็น้ำตาไม่ไหลละ
ไทรอยด์เป็นพิษมันรุนแรงอย่างนั้น บิมเข้าไปทำอะไรฮะอาจารย์
ค่ะ โดยปกติเนี่ยไทรอยด์เนี่ยมันจะมีทั้งไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็ไฮโปไทรอยด์คือมีระดับฮอร์โมนจากไทรอยด์ต่ำแต่อันนี้เป็นระดับแบบ
ครับ
ไฮเปอร์ นะคะก็คือมีมากเกินไปจนถึงภาวะเป็นพิษจริงๆฮอร์โมนจากไทรอยด์เนี่ยนะคะจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตโดยเฉพาะเด็ก
ครับ
นะคะ แล้วก็มันควบคุมการทำงานของอวัยวะหลายระบบเลย
ครับ
โดยเฉพาะระบบประสาทอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเวลาไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยมันก็จะมีอาการทุกระบบที่มือสั่นนี่ก็จากระบบประสาทอัตโนมัตินะฮะ ระบบไหลเวียนเลือดทำให้ความดันในลูกตาสูงแล้วก็ตาก็เลยโปนออกมานะฮะ ทีนี้เขาพบว่าไทรอยด์เนี่ย มากกว่าครึ่งหนึ่งสาเหตุมาจากระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดไปจากปกติ นะฮะ
อืม
ส่วนอื่นๆก็อาจจะมาจากกรรมพันธุ์บ้างมาจากติดเชื้อไวรัสบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อือฮึ
หาสาเหตุไม่เจอบ้าง แต่ว่าเท่าที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดไปจากปกติ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นบิมก็เข้าไปปรับระบบภูมิคุ้มกันให้มันเกิดภาวะปกติแค่นั้นเอง
ครับ สมดุลเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือกลับมาทำให้เป็น เครื่องกลไกของมันเนี่ย ตามหน้าที่ของมันไม่ได้ไปเพิ่มเติมหรืออะไร
ครับ อย่างที่ผม ได้เรียนท่านผู้ฟังไปเมื่อกี้นี้
ครับ
นอกจากมันไปลด interleukin 1 แล้ว เรายังมีข้อมูลระยะต่อมาจากการศึกษาต่อเนื่องก็คือว่า Operation BIM เนี่ยมันจะไปลดสารอีกตัวหนึ่งซึ่งเม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาคือ TNF alpha
ครับ
Tumor Necrosis Factor
อือฮึ
ซึ่งเป็นตัวที่มันมีมากเกินไปก็จะเกิดอาการของพาร์กินสัน
อ่า
นะ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับพอมันลดลงมาอาการมันก็จะ
ครับนั่นก็คือเป็นความรู้ทางวิชาการนะครับส่วน
ลดลง Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ